อ่ะกล่าวสวัสดีครับมิตรแฟนเกม Infestation ครับ ก็กลับเข้าสู่รายการครับ Extreme Tip ครับดำเนินรายการโดยผมพี่แมงสาบปาปลอสคนเดิมนะครับสุดน่ารักนะครับ วันนี้ก็กลับมาสู่ทิปแบบเด็ดๆ เอามาฝากกันอีกแล้ว วันนี้จะเป็นทิปที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับสำหรับเกม Infestation เรา 3 สกิลเมื่อวานนะครับ ก็มีทางด้านสกิล Thug Life ครับ Running Tactic Quick Turn ครับ 3 สกิลนี้ หลายๆ คนถามแอบถามพี่มาเลยนะครับ โดยเฉพาะเหล่านักแข่งนี่ที่ไอ้3สกิลเนี้ยมันอัพแล้วมันคุ้มค่าป่ะ โอ้โห มันใช้ EXP เยอะมากๆเลย เดี๋ยววันนี้ครับเราไป test กันให้ดูครับ ระหว่างอัพกับไม่อัพ อัพกับไม่อัพ อัพกับไม่อัพ3สกิลครับ อันไหนจะเฟี้ยวฟ้าวกว่ากัน รับรองครับวันนี้หายแคลงใจกันแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ3สกิลนี้กันเลยครับผมไป อ่ะก็มาสู่ขั้นตอนที่2นะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ3สกิลนี้กันนะครับ ต้องทำยังไงนะครับ การอัพ3สกิลนี้ได้ต้องมาจากนะครับสกิล Close Combat 3 นะครับนี่เห็นไหมครับที่ผมกดเอาไว้นี่สัญลักษณ์นะครับรูปกำปั้นแล้วก็มีเลข3นะครับ เพื่อที่จะเป็นทางผ่านสู่3สกิล โดยสกิลแรกนะครับก็จะเป็นสกิล Thug Life ครับใช้ EXP นะครับ 100,000 เห็นไหมครับ 100,000 นะครับ Thug Life สกิลที่ 2 ครับ Running Tactic ครับใช้สกิล 150,000 ครับ EXP แล้วไปทีเด็ดนะครับสกิลที่ 3 เป็นสกิลที่ต้องบอกว่ามีความสัมพันธ์กับ พวกสาย sniper อะไรพวกนี้น่าจะ จำเป็นมากๆนะครับ แล้วก็สายแบบพวกหมอบหรือไม่ก็ cover เพื่อนครับ อย่างเช่น กดเติมยาให้เพื่อนอะไรพวกนี้จำเป็นมากๆนะครับสำหรับสกิลที่มีชื่อว่า Quick Turn ครับ ใช้ค่า EXP ครับ 1 ล้านครับ โอ้โห แม่เจ้า สกิลทีเด็ดนะครับแบบนี้นะครับอ่ะย้ำกันอีกทีครับสกิลแรกนะครับ Thug Life 100,000นะครับ แล้วก็ Running Tactic ครับใช้150,000แล้วก็ Quick Turn ครับใช้ EXP 1 ล้านครับผมแบบซึ่งต้องบอกว่า เป็นสกิลที่จำเป็นมากๆนะครับ เดี๋ยวสกิล3สกิลนี้จะจำเป็นขนาดไหน เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบระหว่างการอัพไม่อัพสกิลแล้วก็อัพสกิลกันครับ ไปดูแบบเปรียบเทียบกันแบบจะๆกันเลยครับ ผมตามผมไปเลย ก็มาถึงขั้นตอนนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะนับนะครับ 3 2 1 แล้วเก็บไอเทมครับ แล้วเพื่อนๆดูวงนะครับ ล้อนะครับวงกลมที่เป็นคล้ายๆสัญลักษณ์ของการ reload นะครับ หรือว่าการเก็บของนั่นเองนะครับ ว่าจะไวขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราเทียบกันให้ดูครับ ระหว่าง การอัพสกิลกับไม่อัพสกิลครับ 3 2 1 ครับ 3 2 1 ครับ 3 2 1 ครับ นี่คือสกิลของ Thug Life นะครับ ก็มาถึงสกิลที่ 2 นะครับ อย่างที่เรียนไว้ครับ สกิลที่มีชื่อว่า Running Tactic ครับ สกิลนี้นะครับ ต้องบอกว่าโคตรจำเป็นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย Rush ครับ หรือว่าสาย Drive นะพวก Drive Bunker อะไรพวกนี้จำเป็นมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งสกิลที่จะสามารถทำให้เราชี้เป็นชี้ตายได้เลย อ่ะ สกิลนี้ทำอะไรได้ครับ สกิลนี้คือสามารถวิ่งแล้วก็ยิงได้นะครับ นี่ยิงได้นะครับ วิ่งและ reload กระสุนได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ วิ่งยิงนะครับ นี่ครับ วิ่งยิงเลย นี่ครับ แล้วก็ reload ได้นะครับขอเก็บของก่อนนะเอาของมาน้อย เห็นไหมครับ reload เลยครับ สกิลนี้ต้องบอกว่าหมาชี้เป็นชี้ตายนะครับ แล้วมีความจำเป็นมากๆครับ ใช้ค่า EXP 150,000 ครับ อย่างที่เรียนไว้ แล้วมาถึงสกิลที่3ครับ สกิลสุดท้ายครับ สกิลกับสกิลที่มีชื่อว่า Quick Turn ครับ เป็นสกิลที่ทำให้ลุกหมอบเร็วขึ้น 50% ครับแหมสกิลนี้ต้องบอกว่ามีความจำเป็นนะครับกับสายพวก sniper นะครับ หรือว่าสายแบบพวกจังหวะที่เอาไว้ ช่วยเพื่อนนะครับ support เพื่อนอย่างกดลงไปหมอบเติมเลือดให้เพื่อนนะเพื่อหลบกระสุนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีความจำเป็นครับเป็นเทคนิคที่แหมเรานักกีฬา Esport นี่ใช้กันเยอะนะครับ ผมนี่เคยเห็นจังหวะเติมเลือดของ Signature Hop นะเคยทำให้แบบเรียกเสียงฮือฮากันมาแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราไปดู จังหวะการนับเลยนะครับ อันนี้คือแบบมีสกิลนะครับ Quick Turn ครับลุกหมอบเร็วขึ้น 50% ครับ เราไปชมมาพร้อมกันครับ ก็จะเหมือนเดิมครับ นับ 3 2 1 นะครับ แล้วผมก็จะ ลุกหมอบเร็วขึ้นนะครับ 3 2 1 3 2 1 นะครับก็ลุกขึ้น 3 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1 โอ้โห เป็นไงครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็บอกแล้ว3สกิลนะครับ ต้องบอกว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วกันสุดๆนะครับ3สกิลที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ เมื่อวานนี้ ก็ทีนี้ อยู่ในเรื่องของการไปหา EXP มาอัพสกิลนะครับแหมใช้ EXP ค่อนข้างต้องบอกเลยมหาศาลพอสมควรเลยครับสำหรับสกิลที่3นะครับแหมใช้ EXP ถึง1ล้านนะครับ ก็คราวนี้คงจะเพื่อนๆคงได้คำตอบนะครับว่าทำไมเราจะเป็นต้องอัพ3สกิลนี้นะครับโดยสกิลที่2นี่ทีเด็ดจริงๆนะครับแหมชี้เป็นชี้ตาย2กับ3นี่นะครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เลยครับ ก็คงจะลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ Extreme Tip ครับดำเนินรายการโดยผมครับนายแมงสาบปะปะรสคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือน่ารักมากนะครับ ก็กลับมาพบกับ Extreme Tip ได้ในอาทิตย์หน้าครับจะเป็นในเรื่องราวของอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับในอาทิตย์หน้าครับสำหรับวันนี้ก็คงจะลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ